เมื่อต้นพืชโดนแบบนี้ครับ มดเพี้ยส่วนมากจะมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราศัตรูพืชทุกชนิดเราใช้วิธีนี้เลยครับเมื่อเข้าสวนมาเราหยิบมาเลยครับและทำการ แค่ทุบก็รู้เลยมดแมลงกระเจิง ตอนนี้อะไรก็แพงยาฆ่าแมลงยาไล่แมลงยังแพงเลยครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีทางออกให้ทุกท่านชาวสวนชาวไร่ชาวนาใช้สิ่งนี้กันเลยครับคือของในครัวเรือนของเราอย่างหัวหอมแดงหัวหอมแดงมีฤทธิ์ในการไล่แมลงได้เพราะว่าในหัวหอมแดงนี้นะครับจะมีกลิ่นที่ฉุนๆเวลาเราทุบหรือเวลาเราตำนะครับเรายังแสบหูแสบตาเลยครับมดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะครับเมื่อโดนฤทธิ์ของหอมแดงเข้าไปนะครับก็จะหนีหายและห่างไกลจากพืชผลทางการเกษตรของเราและบางชนิดอาจถึงตายได้ครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel เลยมาแนะนำหัวหอมแดงสิ่งใกล้ตัวเราไล่แมลงกำจัดแมลงศัตรูพืชทุกชนิดได้เลยครับเมื่อเราเข้าสวนมาเรามีหอมแดงเพียงหนึ่งหัวเท่านั้นแล้วเราทำการทุบให้พอแหลกแบบนี้ใส่ลงไปในบัวรดน้ำเลยครับ หัวหอมแดงเพียงหนึ่งหัวใส่ในบัวรดน้ำประมาณห้าลิตรได้เลยครับไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับ เราทำการโคลนทุกอย่างให้เข้ากันระหว่างน้ำและหัวหอมแดง แล้วเราก็ได้น้ำยาสำหรับไล่กำจัดศัตรูพืชมดเพี้ยหนอนแมลงทุกชนิดเมื่อโดนหอมแดงเข้าไปนะครับหอมแดงมีกลิ่นที่ฉุนสามารถกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับยาฆ่าแมลงยาไล่แมลงมีราคาแพงเราใช้สิ่งนี้แทนได้เลยครับ แมลงเพี้ยหนอนมดเห็นไหมครับมดมาดูดน้ำหวานที่เพี้ยมดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพี้ยเพราะว่ามดจะขนเพี้ยขึ้นต้นพืชของเราและเพี้ยก็มาทำลายใบพืชและมาทำลายต้นพืชของเราครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel เลยมาแนะนำหอมแดงในการไล่ศัตรูพืชเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นหรือลดราดไปที่ต้นพืชนะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดเลยครับ เมื่อต้นพืชของเราโดนศัตรูพืชอย่างมดเพี้ยแมลงหนอนทุกชนิดมาทำลายเห็นไหมครับ มดเพี้ยหนอนแมลงทุกชนิดส่วนมากจะเกิดกับต้นพืชทุกชนิดเลยครับเห็นไหมครับทั้งมดทั้งเพี้ยเต็มต้นพืชเราแบบนี้เลยครับเราใช้น้ำหอมแดงลดราดไปเลยครับ ราคาประหยัดและสิ่งใกล้ตัวเรานี่เองครับ สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรนี้ไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชภายในสวนของเรานะครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องดีไทย p.channel ได้นะครับ หอมแดงเราใช้น้ำไปหลายลิตรนะครับ แต่หอมแดงยังมีฤทธิ์อยู่นะครับ เราทำแบบนี้เลยครับ ขยำอีกรอบหนึ่งนะครับ ฤทธิ์ของหอมแดงก็จะออกมาอีกเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำและคนเหมือนเดิมครับ ดูนี่ครับ ต้นมะเขือ ทั้งมดทั้งเพลี้ยเต็มต้นเลยครับ เมื่อเราใช้น้ำหอมแดงรดราดแล้วลองสังเกตดูได้ครับ อีกประมาณวันสองวัน ทั้งมดและเพลี้ยจะไม่กลับมาที่เดิมอีกต่อไปเลยครับ ในการใช้น้ำหอมแดง น้ำหอมแดงจะมีฤทธิ์อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เราจะกลับมาใช้น้ำหอมแดงรดราดอีกครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการใช้หอมแดงแทนสารเคมีในการไล่และกำจัดศัตรูพืช ในสวนพืชผักของเรานะครับ ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำ ต้นพืชของเราจะปราศจากศัตรูพืชเลยครับ